เพื่อนเคยไปโชว์ที่โรงเรียน เพื่อนก็เลยอยากมาลองโชว์ที่นี่ ไม่ได้ชวนเพื่อนมาทักเอง
ไม่มีไม่ออกไม่ชวนอะ <laughs> ไลน์กลุ่มผู้ปกครองก็แบบว่าเออพอดีครูปันชวนว่าแบบมาเล่นตลาด
ฮะ ใครบอกชวน
ตัวเองนั่นแหละชวนไม่งั้นเขาจะรู้ได้ไงใช่ไหมหนูชวนเพื่อนว่าไงบอกว่าตลาดเรามีที่ให้ลงใช่ไหม
ก็เพื่อนก็บอกว่าอยากเรามาโชว์หนูเลยบอกเออ
เตรียมไว้ให้แล้วไหนลองร้องเพลงให้ฟังหน่อยเพลงอะไร
ใจ สู้หรือเปล่า ไว้ ไม่บอกมา เราไม่เป็นแล้ว
เดี๋ยววันนี้ไปดูเพื่อนร้องเพลงได้ไหม
เดี๋ยวเพื่อนต้องมาเล่นดนตรีไทยด้วยนะฮะไทยแบบหล่อๆนะฮะ
เออ
คิดถึงของเธอกับฉันมันเท่ากันหรือเปล่าฉันจริงๆหัวใจเธอเปลี่ยนไปหรือเปล่าฉันไม่คิดไปอื่นฉันมาอาพันเธอพันเธออาพันเธอพันเธอ ใจ สู้หรือเปล่า ผู้กล้า ของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ